สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ต้นไก่ราชาวดีค่ะ บอนสีไก่ราชาวดีค่ะ ที่เราได้นำมาเลี้ยงและปลูกไว้ในสวนค่ะ บอนสีไก่ราชาวดีเป็นบอนสีตระกูลไก่ค่ะ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ใบของเขาสวยมากๆค่ะ บอนสีไก่ราชาวดีที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ ตอนนี้ต้นของเขาใหญ่มากๆค่ะ ส่วนกระถางเขาก็เริ่มจะเล็กแล้วค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนให้เขารากของเขาก็จะ ม้วนๆกันอยู่ในกระถางค่ะ และเขาจะแย่งอาหารกินกันค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนให้เขา ต้นบอนสีไก่ราชาวดีเขาก็จะต้นเล็กใบเล็กได้ค่ะ และเขาอาจจะหยุดชะงักในการโตได้ค่ะ เราควรจะต้องมารื้อและเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ค่ะ ภาชนะที่เราจะต้องนำมาปลูก จะต้องเป็นภาชนะที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เพราะรากของเขาค่อนข้างจะเยอะมากค่ะ ต้นนี้บอนสีไก่ราชาวดีของเรา รากของเขาก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะ แสดงว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะ วัสดุที่เราจะนำมาปลูกก็คือ ดินในสวนค่ะ ดินในสวนหรือดินร่วนธรรมดาก็ได้ค่ะ กาบมะพร้าวสับค่ะ กาบมะพร้าวสับเราก็สับเองเลยค่ะ ใบมะขามแห้งค่ะ ดินหมักค่ะ ดินหมักเราจะใช้แค่นิดเดียวก็พอค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ไม่ควรจะใช้ดินหมักเยอะค่ะ เดี๋ยวเขาอาจจะเกิดอาการเน่าได้ค่ะ เมื่อฝนตกลงมาเยอะๆค่ะ และเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่จะมาเพิ่มแคลเซียมค่ะ และเพิ่มโปรตีนให้กับต้นบอนสีไก่ราชาวดีค่ะ เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพื่อจะนำวัสดุปลูกนำไปปลูกในภาชนะที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ ภาชนะที่เราจะนำมาปลูกจะต้องใหญ่กว่าเดิมค่ะ เพราะรากของบอนสีไก่ราชาวดี เขาจะออกรากเร็วมากค่ะ เพราะต้นไก่ราชาวดี เขาค่อนข้างจะมีต้นที่ใหญ่ค่ะ เราควรจะหาภาชนะที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เพื่อให้รากเขาไปหาอาหารได้ไกลๆค่ะ เมื่อเขาไปหาอาหารได้ไกลๆ เขาก็จะมีต้นที่สมบูรณ์และเขาจะแตกหน่อออกมาได้ไวค่ะ ภาชนะที่เราได้ นำมาปลูกคือกระป๋องค่ะ กระป๋องที่แตกๆหรือภาชนะที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ค่ะ กระป๋องก็ดีเหมือนกันค่ะ เขาเป็น ภาชนะปลูกที่ปากกว้างค่ะ ถ้าเขามีรูที่ใหญ่เราควรจะหา ใบไม้หรืออะไรปิดไว้ค่ะ เพื่อจะไม่ให้ดินไหลออกไปค่ะ เราก็นำวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในกระป๋องค่ะ ต้นบอนสีไก่ราชาวดีค่ะ เราก็นำมาปลูกค่ะ เราเอาดินออกไปเล็กน้อยค่ะ เราปลูกต้นบอนสีเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ดินให้เต็มกระป๋องก็ได้ค่ะ วิธีที่เราปลูกบอนสีไก่ราชาวดีลงในกระป๋องก็ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเรานำเขาไปวางไว้ตรงที่มีดินค่ะ เพื่อจะให้รากของเขาไปชอนชัยใต้ดินค่ะ ถ้ารากของเขาทะลุกระป๋องลงไป เขาจะไปหาธาตุอาหารใหม่ๆค่ะ เขาจะไปหาจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ใต้ดินค่ะ ใต้ดินจะมีสารอาหารอยู่มากเลยค่ะ จะทำให้ต้นบอนสีของเราแตกหน่อและต้นงามไวด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราควรจะรดน้ำและเก็บไว้ที่ร่มรำไรค่ะ รออีกไม่นานต้นไก่ราชาวดีที่เราเปลี่ยนจากกระถางใบเล็กสู่กระป๋องที่เราได้ทำการเจาะรูเขาก็จะมีต้นที่แข็งแรงใบสวยค่ะ